นี่คือการกระโดดน้ำที่สูงที่สุดในชีวิตผมเท่าที่เคยเห็นมานี่คือเจมส์โลมาครับ
บอยไม่กล้าโดด เดี๋ยวรอเจมส์ก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เจมส์ตายเปล่ายังอยู่ครับผมเจมส์ยังไม่ตาย นี่ข้างบนเป็นโทนี่ครับเป็นเมาส์เป็นพี่เวฟครับ เมาส์มึงอย่าโดดเดี๋ยวตาย เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีใครกล้าโดดต่อจากเจมส์หรือเปล่า
ตกลงกันใหญ่เลย
พี่โทนี่เป็นเจมส์เป็นพี่เวฟครับ
เมาส์เมาส์ยังไม่กล้า